คือการกลับมาครั้งนี้ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมาก
ครับ
feedback ดีมากดีขนาดไหนพี่ใครที่พอจะพูดถึงกระแสตอบรับได้บ้างคะ
เอาแพทพูดเลย
มันมีหลายส่วนให้เราเห็นนะครับที่เห็นชัดๆเลยก็คงจะเป็นยอดวิวของมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ อืม
ณขณะนี้ก็9ล้านกว่าวิวแล้ว นะครับประมาณ
อาทิตย์กว่าๆ
8-9 วัน
ผมว่าทะลุ10แล้วแน่นอนวันนี้ทะลุ
ตอนนี้ใช่
โอ้ใช่น่าจะทะลุแล้วครับแล้วก็ผมว่ามันน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ผมออกมาจากเรือนจำแล้วก็มาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการให้ข้อคิด
แล้วทะลุ 10แล้ว
กับเยาวชนเตือนสติคนในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ เรื่องของสถาบันครอบครัว
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการติดตามกันมาตั้งแต่ณขณะนั้น แล้วมันก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายจนกลับมาทำเพลงกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็โอกาสพิเศษว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยกลับมาได้หมดคือเป็นสมาชิกดั้งเดิม
ค่ะ
ครับแล้วก็เพลงที่สื่อออกมาก็เป็นเรื่องราวของชีวิตของผมด้วย
อืม
ครับมันก็เลยแบบผูกโยงกันมาเรื่อยๆทำให้มีทั้งแฟนคลับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเยอะครับ
อื
ครับ
ม
นี่อย่างเพลงนี้ต้องคำสาปอ่ะแพทเขียนใน
ครับ
ช่ว
ใช่ช่วงที่อยู่ข้างในเรือนจำเมื่อประมาณสัก
งไหนอ่ะ
2-3 ปีที่แล้ว ช่วงที่ผมใช้ชีวิตอยู่ข้างในเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในหลายรายการว่าผมพยายามจะพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเขียนเพลงซึ่งผมก็เขียนมาตลอดแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคือผมอยากจะเขียนเพลงให้กำลังใจ คนที่เขารอเราอยู่ภายนอกไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับหรือแม้กระทั่งแฟนคลับ FC ต่างๆที่ยังถามถึงผมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจเขาผ่านบทเพลงเพลงนี้นะครับว่าขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันจนถึงวันนี้แล้วก็วันที่เราจะได้ออกไปอยู่ด้วยกันคงจะมาถึงอีกสักวันหนึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องของการรอคอยอย่างมีความหวังนะครับพอเราได้มีโอกาสกลับมารวมตัวกันแล้วได้ทำซิงเกิลแรก ในการเปิดตัววง POWER PAT อีกครั้งนึงเนี่ยผมก็คุยกับเพื่อนๆว่าเพลงนี้มันน่าจะเหมาะกับการนำมาเป็นซิงเกิลแรกของการเปิดตัววงก็เลยเลือกเพลงนี้ครับ
ตอนที่เรากลับมาเนี่ยเราคิดไหมว่านี่คือหนึ่งในความตั้งใจหรือจุดหมายที่ฉันจะต้องทำให้ได้คือจะกลับมาออกซิงเกิลนี้ให้ได้
ไม่
ไม่ได้อยู่ใน plan
คือไม่คิดขนาดนั้นไม่คิดขนาดนั้นคือ แค่ได้มีชีวิตรอดออกมาจากข้างในได้ออกมาอยู่กับครอบครัวมาเจอเพื่อนได้เล่นดนตรีกันบ้างอันนี้คือเป้าหมายที่ตั้งไว้สูงสุดแล้วผมไม่ได้คาดหวังอะไรมาถึงขนาดนี้
ค่ะ
ทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นมันเกินเป้าหมายที่ผมคิดไว้เยอะเป็น
อืม
หลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะกลับมาแล้วซิงเกิลนี้จะเกิดขึ้นเราจะได้กลับมาทำเพลงครั้งหนึ่งตอนนั้นรวมตัวกันสี่ยังหรือว่ามาที่แพทก่อน
รวมแล้วครับรวมแล้วครับ
รวมกันก่อน
รวมก่อนเลยครับคือตั้งแต่วันสองวันแรกก็รวมแล้วครับ
มีใครแบบว่ารู้สึกไหมว่าเฮ้ยเหรอวะเอากลับมาอีกรอบนึงเหรอพี่เปรมรู้สึกไงตอนที่แบบเพื่อนบอกเฮ้ยชวนเลยมาทำกันหน่อยเร็ว
จริงๆก็รู้สึกมันยังไม่มั่นใจกันตั้งแต่แรกครับเพราะนี่ก็ห่างหายจากการเล่นดนตรีไปนานแล้วเราก็ไม่เคยเล่นด้วยกัน
รวมวง ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าตั้งแต่พี่แพทอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็คือพี่ๆก็
ก็แยกย้ายกันไป
ต่างคนแยกย้ายเลย
ก็แยกย้ายต่างแยกย้ายแล้วก็ยังไม่ได้เคยเล่นดนตรีด้วยกันที่มันพะวงก็คือ
อืม
มันจะรอดไหมวะมันจะเล่นออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
พอนี่เขาก็แบบทิ้งกีตาร์ไปเลยประมาณกี่ปีนะ
ประมาณ 4-5 ปีครับ
เอาไม่ได้เล่นเลยเหรอ
ไม่ได้จับ
ไม่ได้เล่นเลยเหรอ
ไม่ได้เล่นเลยครับ
ก็คือเลิกการเป็นนักดนตรีไปเลย
เลิกเลยครับ
แล้วไปเป็นอะไรอ่ะ
ไปปีนเขาครับเดินทางท่องโลกปีนเขาอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ปีนเขาเป็นอาชีพ
มันเป็นอาชีพ
มันเป็นอย่างนี้ถึงว่า
นักกีฬาเหรอคะ
ไม่ผมพอไปปีนเองใช่ไหมแล้วก็ทำบริษัททัวร์แนว adventure คือพาคนไปปีนเขานั่นแหละพาคนไป trekking แต่เดินปีนเขามันไม่ใช่การปีนแบบหน้าผาอย่างนี้นะมันคือการเดินรอบภูเขาอะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่า trekking นั่นแหละ
มีที่ไหนบ้างคะ
ที่ไปบ่อยที่สุดก็จะเป็นเนปาลปากีสถานอะไรเงี้ยครับ
หิมาลัยนั่นแหละใช่ไหม
หิมาลัย
ก็คือตอนที่เพื่อนโทรไปเรียกก็คือยังอยู่เนปาล
ไม่ปีที่แล้วมันโควิดไงครับผมก็เลยไปไหนไม่ได้
หมกตัวอยู่ในหิมาลัย
นี่ก็คืออยู่หมกตัวอยู่
ไม่งั้นตอนนี้ก็ต้องโทรไปตามจากประมาณบนหิมาลัย
ก็คือนั่นนี่คือภาพที่เราให้ดูก็คือเป็นแบบนี้เลย
นี่คือถ่ายเองเหรอ
ถ่ายเองครับพี่
อ่ะแล้วหมีภูของพี่ทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ตอนนั้นที่เริ่มแยกกันเนี้ยครับก็คือผมก็ไปเรียนตอนนั้นยังเด็กอยู่ยังวัยรุ่นเนี้ยเพราะว่าไปเรียนให้จบก่อนปริญญาตรี
ครับ
แล้วก็ไปต่อกองไปเรียนกองเพิ่มเนี้ยครับ
อ๋อไปเรียนต่อกอง
ใช่แล้วก็
ไปต่อกอง
ไม่ใช่อย่างนั้น
ผมพูดผิดครับขอโทษ
ไปเรียนศึกษา
ไปเรียนเพิ่มใช่ครับแล้วก็ว่างเรียนมีเวลาว่างจากหลังจากการฝึกก็ไปสมัครเป็นครูสอนกลองเด็กเลย
แล้วก็ยังสอนอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ไหมคะ
ใช่
แล้วพอมาทำวงเนี่ย
แยก
ต้องหยุดเลย
ขออนุญาตโรงเรียนหยุดครับ
หยุดแป๊บนึงเด็กๆรอก่อน
ค่ะ
แล้วทางนี้ละจ๊ะเจ๊เปรมทำอะไรอยู่เจ๊เปรมทำไมคนถึงเรียกว่าเจ๊เปรมเดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะหรือเข้าใจถูก
นิ้วไม่กรีด
อ๋อก็คือผมจะดูเรื่องแบบว่าพวกเสื้อผ้าให้เพื่อนๆใช่เพราะตอนแรกตอนที่มาเจอครั้งแรกผมต้องบอกตามตรงว่าคือเขาเป็นคนที่ไม่แต่งตัวเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่แต่งมาเป็น10 กว่าปีแล้วผมก็ดูลุคค่อนข้างจะหนักใจนิดนึงจะทำยังไงดี
เป็นไงตอนนั้นคำว่าหนักใจนี่ถึงขั้นไหน
ก็คือฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่แต่งชุดปีนเขาก็ชุดกางเกงบอลเลยของเขานี่คือนอกนั้นก็ไม่มีชุดอะไรแล้ว
เฮ้ยแต่วันนี้ลุคเขาดีเลยนะลุคดีแต่ละคนอ่ะ
ใช่เขาก็พาเขาไปตัดผมพาเขาไปเนี่ยฮะแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อเหรอ
คือแต่ก่อนเขาเป็นแบบเมาคลีนะฮะแบบผมยาว
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ผมก็บอกอยากทำอะไรก็แล้วแต่ละกันพาไปด้วยละกันอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแบบสภาพคนเหมือนแบบพนักงานออฟฟิศแล้วเลิกงานแล้วเมากลับบ้าน
อันนี้เพื่อนไหมคะอันนี้เพื่อนไหมเพื่อนใช่ไหม
เพราะเพื่อนเลยครับถึงต้องทำเพื่อนให้ดูดี
นี่พูดจริงๆนะวันนี้ถ้าพี่เปรมถือกรรไกรก็คือหนูพร้อมตัดผมเลยนะพี่ พี่ได้นะลุคพี่
เขาก็เลยเรียกเจ๊เปรม
เจ๊เปรม
พี่เปรมแล้วพี่เปรมทำอะไรอะคะก่อน
ก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าครับ
ชื่อแบรนด์อะไรฮะ
วริศแบรนด์ครับวริศก็คือเป็นชื่อตัวเองตัวเองชื่อวริศทรครับใช้มาเป็นวริศแบรนด์
ไม่ที่ถามไม่ได้อะไรเผื่อไปยืม
ก็เพื่อนคุณซื้อของผมไปตั้งเยอะนะครับผู้เพื่อนคุณ
แล้วเขาจ่ายเงินไหม
ใช่ครับ
จ่ายสิคะจ่ายสิคะเซตนี้คือเซตแบบหาเงินมาเพื่อช้อปปิ้งโดยเฉพาะค่ะ
โอเค
ที่ต้มยำอมรินทร์